บทที่ สี่ร้อยสาม ฉันเป็นเจ้านายของแดนเหนือ หลังจากการสังเกตสั้นๆฮัวอีเฮาก็ลงจอดทันทีและบินไปยังอาคารที่ทรุดโทรมของอาณาจักรวินสวรรค์ จากการตรวจจับทางจิตเขาค้นพบว่าในอาคารที่ทรุดโทรมนี้ มีทหารบางคนจากอาณาจักรสุริยันจันทราประจำการอยู่ที่นี่ นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรขนาดใหญ่จำนวนมากในอาคารที่นี่แม้ว่าพวกมันจะไม่ล้ำหน้าเท่ากับเครื่องที่เพิ่งสร้างโดยกองทัพ แต่ก็เห็นได้ว่าเครื่องจักรเหล่านี้มุ่งเป้าไปที่พื้นดินเช่นกัน ฮัวอีเฮาไม่ได้เข้ามาใกล้ ประการแรกเป็นเพราะเขากลัวที่จะแจ้งเตือนศัตรู และอีกอย่างคือเขากลัวจี้จือเพียงเล็กน้อยที่เคยหลอกเขามาก่อน ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่จัดการกับมันอย่างระมัดระวังมากขึ้นเท่านั้น อาณาจักรสุริยันจันทราไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน แต่อาณาจักรโต้หลิงสามารถมองเห็นได้ชัดเจน เนื่องจากพวกมันทั้งหมดอยู่บนขอบของแผ่นน้ำแข็งจุดประสงค์ของมันจึงน่าจะเหมือนกัน ไปสังเกตค่ายทหารของอาณาจักรโต้หลิงก่อนแล้วคุณจะพบบางสิ่งบางอย่างโดยธรรมชาติ ขณะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮัวอีเฮาก็หันกลับมา และระยะทางหลายสิบกิโลเมตรก็ใกล้เข้ามาทันที เห็นได้ชัดว่าอาณาจักรโต้หลิงยังคงไม่รู้ว่ากองทัพขนาดใหญ่จากอาณาจักรสุริยันจันทรามาถึงแล้ว แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะอยู่ใกล้กันแต่ก็ถูกแบ่งแยกด้วยเขตแดนของประเทศ อาณาจักรโต้หลิงปฏิบัติตามข้อตกลงกับอาณาจักรวิญญาณสวรรค์มาโดยตลอด และจะไม่ส่งหน่วยสอดแนมเข้าไปในอาณาจักรวิญญาณสวรรค์เพื่อสอบสวน หลังจากยืนยันที่ตั้งของค่ายทหารที่นี่แล้วฮัวอีเฮาก็แอบชื่นชมจี้จือเช่นกัน หากกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ที่นี่มีแนวโน้มมากที่พวกมันจะถูกค้นพบโดยอาณาจักรโต้หลิง ตำแหน่งปัจจุบันของกองทหารของอาณาจักรสุริยันจันทรานั้นค่อนข้างใกล้กับที่นี่และไม่สามารถค้นพบได้ง่าย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอาณาจักรสุริยันจันทันมีกลุ่มที่ปรึกษาดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะสังหารกองทัพของอาณาจักรโต้หลิง อย่างไรก็ตามหากคุณทำเช่นนั้นมันจะกระตุ้นการเฝ้าระวังของอาณาจักรโต้หลิงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้ เห็นได้ชัดว่าอาณาจักรสุริยันจันทราหรือจี้จือไม่ต้องการถูกเปิดเผยเร็วขนาดนี้ฉลาดแกมโกง เมื่อลงจอดอย่างเงียบๆรอบค่ายทหารของอาณาจักรโต้หลิงการตรวจจับทางจิต ของวัวอีห้าวก็เคลื่อนไปทางค่ายทหารราวกับตาข่ายขนาดใหญ่ทันที ในไม่ช้าเขาก็ค้นพบสิ่งที่เขาอยากรู้ เห็นได้ชัดว่าค่ายทหารในฝั่งอาณาจักรโต้หลิงนั้นมีมาเป็นเวลานานแล้วนอกจากนี้ยังมีคนงานจำนวนมากยุ่งอยู่ บนพื้นดินอากาศหนาวจัดแต่อุณหภูมิต่ำกว่าพื้นดินก็สูงกว่ามาก ใช่สถานที่ทำงานที่ได้รับการยอมรับเหล่านี้อยู่ใต้ดินพวกเขากำลังขุดแร่บางชนิด โลหะหายากในที่สุดคำตอบก็ปรากฏ ฮัวอีเฮาไม่คาดคิดมาก่อนว่าเป้าหมายของอาณาจักรสุริยันจันทราในครั้งนี้จะเป็นโลหะหายาก ที่ปรากฏบนขอบของแผ่นน้ำแข็งทางตอนเหนือสุดขั้ว กองทหารของอาณาจักรโต้หลิงอยู่ห่างจากอาณาจักรสุริยันจันทราสามสิบกิโลเมตร หากคุณรวมค่ายทหารที่ทรุดโทรมของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ระยะทางก็จะใกล้เคียงห้าสิบกิโลเมตร ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอาณาจักรยานยานสวรกำลังขุดเหมืองอยู่เช่นกัน กล่าวอีกในหนึ่งแร่ใต้ดินนี้อาจขยายออกไปได้มากถึงห้าสิบกิโลเมตรมีสำรองอยู่กี่ตัว ไม่น่าแปลกใจไม่น่าแปลกใจเลยที่จี้จือในฐานะราชินีได้ลงมือเองจริงๆทรัพยากรที่นี่มีความสำคัญมาก ต่ออาณาจักรสุริยันจันทราเช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะก้าวหน้าในการพัฒนาอุปกรณ์นำทางวิญญาณ แต่ความต้องการวัสดุสำหรับการสร้างอุปกรณ์นำทางวิญญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์นำทางวิญญาณระดับสูงก็มีขนาดใหญ่เช่นกัน ในขณะนี้ในที่สุดฮัวอีเฮาก็เข้าใจจุดประสงค์ของการเดินทางของกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราในที่สุด ไม่เราไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม หากอาณาจักรสุริยันจันทราได้รับการสนับสนุนจากโลหะหายากจำนวนมากที่นี่ ก็ไม่มีใครบอกได้ว่ามันสามารถสร้างวิญญาณนำทางได้กี่ดวง เพื่อจัดการกับสามประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัวเขาต้องหาทางทำลายแผนของเธอ อย่างไรก็ตามหลังจากค้นพบจุดประสงค์ของจี้จือแล้วฮัวอีเฮาก็ไม่ได้วิตกกังวลมากนัก เหตุผลง่ายๆในการขุดแร่นั้นต้องใช้กำลังคนและทรัพยากรวัสดุจำนวนมาก จะไม่เห็นผลลัพธ์ในหนึ่งหรือสองวันอาณาจักรสุริยันจันทรายังจำเป็นต้องทำการขุดระยะยาวด้วย เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันของจี้จือและคนอื่นๆพวกเขาควรสร้างฐานการขุดก่อน จากนั้นจึงขุดมันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และขนส่งกลับไปยังจักรวรรดิดาวงอาทิตย์และดวงจันทร์ หากเป็นกรณีนี้ฉันก็มีโอกาส เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฮัวอีเฮาก็แสดงสีหน้าเยาะเย้ยแน่นอนว่าฉันไม่สามารถจัดการกับกองทัพด้วยตัวเองได้ อย่างไรก็ตามตามที่จักรพรรดิหิมะกล่าวไว้ นี่คือทุ่งน้ำแข็งทางเหนืออันไกลโพ้นบ้านเกิดของจักรพรรดิหิมจักรพรรดิน้ำแข็งและแม้แต่พี่เทียนเมิง เมื่อมาที่นี่ไม่ต้องพูดถึงว่าเจ้าของจิตวิญญาณการต่อสู้น้ำแข็งขั้นสูงสุดจะเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาอย่างมาก และนี่คือโลกที่แต่เดิมปกครองโดยจักรพรรดิหิม บนแผ่นน้ำแข็งทางตอนเหนือสุดขั้วนี้สถานะก่อนหน้านี้ของจักรพรรดิหิมะนั้นเหมือนกับจักรพรรดิเทพอสูรในป่าชิงโต้ จักรพรรดิหิมจักรพรรดิน้ำแข็งความคิดขยับเล็กน้อยและจักรพรรดิน้ำแข็งและจักรพรรดิหิมะก็เริ่มออกมา แสงและเงาสองดวงกระพริบและจักรพรรดิน้ำแข็งและจักรพรรดิหิมะก็โผล่ออกมาจากร่างของเขาพร้อมกัน นับตั้งแต่การหลอมรวมของแก่นน้ำแข็งมากมายจักรพรรดิน้ำแข็งและหิมะก็ได้รวมแก่นน้ำแข็ง มากมายที่เขาดูดซับไว้ในช่วงเวลาล่าสุดได้ดีขึ้นและพลังดั้งเดิมของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก แม้ว่ามันจะยังคงเป็นร่างพลังงานแต่ก็ดูไม่แตกต่างจากร่างกายเมื่อออกมาจากหัวอีเห้า เมื่อเห็นหัวอีเห้าใบหน้าที่สวยงามของจักรพรรดิน้ำแข็งก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเผชิญหน้ากับหัวอีเห้าหลังจากที่จักรพรรดิหิมะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของเธอในวันนั้น โดยธรรมชาติแล้วหัวอีเห้าจะไม่ล้อเลียนเธอในเวลานี้และพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มตอนนี้ฉันได้ค้นพบจุดประสงค์ของอาณาจักรสุริยันจันทราแล้ว พวกเขาต้องการขุดโลหะหายากที่นี่เราจะทำลายพวกเขาได้อย่างไรทำไมไม่ปล่อยให้พวกเขาเอาทรัพยากรนี้ไปล่ะ เพื่อที่จะแก้ไขความลำบากใจของเขาเองจักรพรรดิน้ำแข็งพูดก่อนนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายแค่ขับไล่พวกมันออกไปทั้งหมดแล้วขุดมันเอง เมื่อเห็นว่าเธอพูดแบบสบายๆกล้ามเนื้อใบหน้าของหัวอีเห้าก็อดกระตุกไม่ได้ ฉันคิดกับตัวเองว่าเมื่อตกหลุมรักไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์วิญญาณดูเหมือนว่าการคิดยังไม่เพียงพอ จักรพรรดิหิมะคุณคิดว่าอย่างไรจักรพรรดิหิมะน่าจะปกติกว่านี้ จักรพรรดิหิมะพูดอย่างสงบปิงเอ๋อพูดถูกขับไล่พวกเขาออกไปและสถานที่แห่งนี้จะเป็นของเรา นี่คืออาณาเขตของเราด้วย หากคุณกล้ามาที่บ้านของเราเพื่อขุดหาอาหารแสดงว่าคุณกำลังมองหาความตาย อาแฮมหัวอีเห้าเกือบจะสำลักน้ำลายของตัวเองแล้วพูดด้วยรอยยิ้มอันขมขื่น คุณสองคนคุณคิดมากในตัวฉันฉันละอายใจมากฉันไม่มีกำลังที่จะช่วยขับไล่พวกเขาออกไป จักรพรรดิหิมะพูดอย่างสงบฉันบอกว่าลืมไปแล้วหรือว่านี่คือดินแดนของเราที่นี่เราเป็นนาย แม้ว่าเราจะเป็นจิตวิญญาณของคุณอยู่แล้วและไม่มีความแข็งแกร่งจากอดีตอีกต่อไปมันก็เหมือนเดิม หัวใจของหัวอีเห้าสั่นไหวคุณหมายถึงคุณต้องใช้ จักรพรรดิหิมะพยักหน้าเล็กน้อยและชี้มือขวาไปที่พื้นทันใดนั้นน้ำแข็งและหิมะโดยรอบก็กลายเป็นพายุไซโคลนขนาดใหญ่ เกล็ดหิมะเต้นและขยับและอุณหภูมิโดยรอบก็ลดลงอย่างรวดเร็ว มีความสับสนในดวงตาของเธอรู้สึกดีจังเลยที่ได้กลับมาที่นี่คือบ้านของเรา จักรพรรดิน้ำแข็งพยักหน้าและกล่าวว่าใช่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันกลับมาตั้งแต่ฉันจากไปพร้อมกับอีเห้าไปกันเถอะ อีเห้าปล่อยให้พวกเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนและคุณสามารถติดตามเราลึกเข้าไปในทิศเหนือได้ไปที่วงในกันเถอะ ตกลง จักรพรรดิน้ำแข็งและหิมะพูดเช่นนั้นแล้วหัวอีเห้ายังต้องลังเลอะไรอีก ใช่จักรพรรดิน้ำแข็งและจักรพรรดิหิมได้ปกครองสัตว์วิญญาณน้ำแข็งและหิมะในทุ่งน้ำแข็งทางเหนือ อันไกลโพ้นแห่งนี้มาเป็นเวลาหลายแสนปีและพลังของพวกมันที่นี่อย่างรากลึกแม้ว่าพวกเขาจะเป็นวิญญาณแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นปรมาจารย์เมื่อพวกเขากลับมาที่นี่ ในขณะนั้นหัวอีเห้ายืนขึ้นกางร่างของเขาออกและบินลึกไปยังวงกลมแกนกลางของทางเหนือ หัวหน้ากลุ่มผู้ฝึกสอนวิญญาณฟีนิกซ์ไฟ ใบหน้าของจี้จือสงบในขณะที่ออกคำสั่งทีละคนรวมถึงกับดักที่สำคัญหลายอย่าง เธอรู้จักฮัวอีเฮาเป็นอย่างดีในความคิดของเขาแม้ว่าฮัวอีเฮาอาจมีอารมณ์อ่อนไหวในบางครั้ง แต่เขาก็ฉลาดมากหลังจากที่จับเขาไม่ได้เมื่อครั้งที่แล้วจี้จือรู้ว่าคงยากขึ้นไปอีกสำหรับเขาที่จะจับเขาอีกครั้ง เธอไม่ต้องการเป็นศัตรูกับฮัวอีเฮาแต่เธอรู้ดีว่าถ้าเธอไม่ฆ่าฮัวอีเฮาฮัวอีเฮาจะไม่ยอมแพ้ในกองทัพของเขาเอง ยิ่งกว่านั้นด้วยสติปัญญาของเขาฉันเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นานในการรู้ว่าเขากำลังนำคนจำนวนมากไปทำอะไร ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องยากที่จะซ่อนมันไว้ ดังนั้นจี้จือจึงไม่มีเจตนาจะปิดบังแต่อย่างใดหลังจากที่รู้ว่าคู่ต่อสู้ของเธอคือฮัวอีเฮาเพียงลำพัง เธอก็รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเล็กน้อยบางทีนี่อาจเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาที่จะเผชิญหน้ากัน หลังจากนั้นเป็นเวลานานความแข็งแกร่งของฮัวอีเฮาก็เติบโตขึ้นจนรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นเจ็ดวงแหวนหรือสูงกว่านั้น และเขายังมีวิญญาณการต่อสู้แฝดอีกด้วยทักษะจิตวิญญาณที่มองไม่เห็น ควรได้รับจากจิตวิญญาณการต่อสู้ทางจิตวิญญาณของเขาและทักษะจิตวิญญาณน้ำแข็ง ก็เป็นจิตวิญญาณการต่อสู้น้ำแข็งขั้นสูงสุดโดยธรรมชาติไม่น่าแปลกใจเลยที่มันมีพลังมาก ในทุ่งน้ำแข็งทางตอนเหนือสุดขั้วนี้ถือได้ว่าเป็นสนามบ้านเกิดของเขา แต่แล้วไงล่ะคุณจะไม่มีวันสูญเสีย ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดออกไปและจี้จือก็ยืนขึ้นตามลำพังพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา อีเฮ้าคุณจะกลับมาอีกไหมพูดตามตรงฉันกำลังรอคอยมันอยู่แน่นอนว่าฉันไม่อยากเป็นคู่ต่อสู้ของคุณ แต่มันน่าสนใจมากจริงๆในแดนเหนืออันไกลโพ้นนี้เรามาต่อสู้กันให้ดีแล้วดูว่าใครจะเอาชนะใครได้ ถ้าเจ้าตกอยู่ในเงื้อมมือของข้าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าสร้างปัญหาให้ข้าอีกอย่างน้อยฉันจะไม่ปล่อยคุณไป จนกว่าจุดประสงค์ของฉันจะสำเร็จในครั้งนี้รู้ไหมฉันเสียใจที่ไม่ได้พาคุณกลับมาเมื่อคืนนี้อย่างไรก็ตามมีบางสิ่งที่คุณไม่รู้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้จี้จือก็ยิ้มอย่างลึกลับ ในใจเธอมีความลับที่มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ใช่มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้และเธอจะเก็บความลับนี้ไว้ตลอดไป อีเฮ้าคุณรู้ไหมว่าฉันได้ทิ้งความสุขที่คุณนำมาให้ฉันเมื่อคุณปรากฏตัว เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าในความเห็นของจี้จือฮัวอีเฮ้าควรดำเนินการเร็วๆนี้อย่างน้อยก็ทำการโจมตีเบื้องต้น พยายามทำลายคู่มือการตรวจจับวิญญาณบางส่วนมีเพียงการลดจำนวนอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณเท่านั้น ที่สามารถนำความสามารถในการลักลอบของเขาไปสู่การเล่นเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามด้วยความประหลาดใจของจี้จือเธอรอและรอห้าวันผ่านไปในพริบตา แต่ฮัวอีเฮ้าไม่เคยปรากฏตัว แผนการของพวกเขาดำเนินไปอย่างราบรื่นและการขุดแร่โลหะหายากได้เริ่มขึ้นแล้ว เนื่องจากการเดินทางยาวนานเกินไปประกอบกับสภาพอากาศที่เลวร้าย ในดินแดนอันหนาวเหน็บทางตอนเหนืออันไกลโพ้นการคมนาคมไม่สะดวก ดังนั้นก่อนออกเดินทางครั้งนี้จี้จือได้ตัดสินใจขุดและสกัดในแหล่งกำเนิดแล้ว และขนส่งเฉพาะโลหะหายากที่กลั่นแล้วกลับคืนมาเท่านั้น มีเพียงสวีเทียนหรันเท่านั้นที่รู้ว่าเธอมาที่นี่ด้วยตนเองในครั้งนี้ และโลหะหายากทั้งหมดที่ขุดได้ในครั้งนี้จะเป็นของราชวงศ์ของจักรพรรดิ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างการควบคุมของราชวงศ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นทั้งหมดนี้จัดโดยสวีเทียนหรันหลังจากปรึกษากับเธอแล้ว เขาจากไปแล้วจริงๆเหรอนี่ไม่เหมือนตัวละครของเขาเลยเขากล้าหาญมากขึ้นเสมอกับทุกความพ่ายแพ้ และไม่เคยยอมรับความพ่ายแพ้แม้ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นฉันเนื่องจากเขาดื้อรั้นที่จะต่อต้านฉันจึงไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องจากไปแบบนี้ ขณะที่จี้จือสับสนเธอก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเช่นกันพูดตามตรงเธออยากให้หัวอีเห้าต่อสู้กับเธอมากกว่า ที่จะสูญเสียข่าวเกี่ยวกับเขาอีกครั้งท้ายที่สุดที่นี่ฉันมีอำนาจเด็ดขาดในกองทัพ แม้ว่าฉันจะเผชิญหน้ากับหัวอีเห้าฉันก็จะไม่ทำร้ายเขา แต่เขากลับจากไปแบบนั้นซึ่งทำให้จี้จือรู้สึกไม่สบายใจนี่คือความคิดที่ซับซ้อนของผู้หญิง แน่นอนว่าหัวอีเห้าจะไม่ยอมแพ้หลังจากเดินทางต่อไป เขาได้เข้าสู่วงแหวนแกนกลางในวันที่สามหลังจากออกจากกองทัพ ในเที่ยวบินก่อนหน้านี้หัวอีเห้าไม่พบปัญหามากเกินไปด้วยความแข็งแกร่งของเขา สัตว์วิญญาณธรรมดาไม่สามารถคุกคามเขาได้เลยแม้ว่าจะมีสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังอยู่บ้าง ตราบใดที่เขาจงใจจำลองออร่าของจักรพรรดิน้ำแข็งสัตว์วิญญาณเหล่านี้จะอยู่ห่างจากมันทันที แมงป่องจักรพรรดิหยกน้ำแข็งเป็นหนึ่งในสามราชาสวรรค์แห่งแดนเหนือไกล สัตว์วิญญาณระดับสูงแดนเหนือส่วนใหญ่รับรู้ถึงกลิ่นอายของจักรพรรดิน้ำแข็ง ดังนั้นการจำลองของหัวอีเห้าจึงเกือบจะอยู่ยงคงกระพัน เมื่อเข้าสู่วงกลมแกนกลางของทางเหนืออันไกลโพ้นอุณหภูมิลดลงอีกครั้งและมีลมพัดแรงบนท้องฟ้า ครั้งสุดท้ายที่เขามาที่นี่หัวอีเห้าไม่มีความสามารถในการบิน ดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกถึงพลังของลมแรงเหล่านี้โดยธรรมชาติ คราวนี้ เขาเพิ่งบินเข้าสู่วงกลมแกนกลางของทางเหนือและได้รับความสูญเสียครั้งใหญ่ จู่ๆลมอันทรงพลังและไม่มีใครเทียบได้ก็พัดผ่านไปหัวอีเห้าถูกพัดขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยไม่มีความสามารถใดๆที่จะต้านทานได้ ลมที่น่าสะพรึงกลัวไม่เพียงแต่เย็นจัดเท่านั้นแต่ยังมีการระเบิดที่รุนแรงอีกด้วย หากร่างกายของหัวอีเห้าไม่แข็งแกร่งแกร่งพอความดื้อรั้นและเจ้าของจิตวิญญาณการต่อสู้น้ำแข็งขั้นสูงสุด สามารถฉีกเขาเป็นชิ้นๆได้ด้วยการฟาดเพียงครั้งเดียว หลังจากที่ลงจอดบนพื้นในที่สุดหัวอีเห้ารู้สึกหวาดกลัวจากความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับผู้มีอำนาจ ความรุนแรงของลมแรงในตอนนี้อาจเทียบเท่ากับการโจมตีเต็มรูปแบบจากผู้มีอำนาจระดับแปดวงแหวน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงกลมแกนกลางของทางเหนือเข้าไปข้างในจะไม่น่ากลัวไปกว่านี้อีกเหรอ ไม่น่าแปลกใจเลยที่แทบจะไม่มีสัตว์วิญญาณบินอยู่บนท้องฟ้าที่นี่แท้จริงแล้วมันเป็นพื้นที่หวงห้ามแห่งหนึ่งของมนุษยชาติ วงกลมหลักของทุ่งน้ำแข็งเป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับมนุษย์และมีชื่อเสียงพอๆกับสถานที่ที่อันตรายที่สุดในป่าชิงโต้ แม้แต่ป่าปีศาจแห่งอาณาจักรสุริยันจันทราก็ยังด้อยกว่ามาก ท้ายที่สุดแล้วป่าปีศาจเป็นที่รู้จักเพียงเพราะพลังของทรราชเนตรปีศาจเท่านั้น อย่างไรก็ตามมีสัตว์ร้ายจำนวนมากในสถานที่อันตรายของป่าชิงโต้ในวงกลมแกนกลางของทุ่งน้ำแข็งทางตอนเหนือสุดขั้ว สิ่งที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่ภัยคุกคามของสัตว์วิญญาณแต่เป็นสิ่งแวดล้อม ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้แม้แต่ผู้ที่มีระดับ เก้าสิบ ก็ยังพบว่าการเอาชีวิตรอดเป็นเวลานานเป็นเรื่องยาก อากาศแห้งมากลมเย็นเฉียบคมราวกับมีดและไม่มีใบหญ้าสักใบเดียว อุณหภูมิที่ต่ำมากจะยังคงใช้พลังวิญญาณของปรมาจารย์ญาณต่อไปแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่รอดในสถานที่เช่นนี้ ครั้งสุดท้ายที่หัวอีเฮามาที่นี่เขาได้รับการปกป้องด้วยชุดไหมของพี่เทียนเมิง ดังนั้นเขาจึงสามารถทนต่อความหนาวเย็นที่รุนแรงได้ หลายปีต่อมาเมื่อเขากลับมาอีกครั้งอารมณ์ของเขาค่อนข้างแปลกเล็กน้อย ย้อนกลับไปตอนที่เขามาที่นี่ครั้งแรกเขาอ่อนแอราวกับมดในทุ่งน้ำแข็ง หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหนอนไหมน้ำแข็งสภาพแวดล้อมที่นี่เพียงลำพังคงฆ่าเขาไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และวันนี้ สิบปีให้หลังเมื่อเขากลับมาอีกครั้งเขาไม่เพียงแต่สามารถเผชิญกับสภาพแวดล้อมอันเลวร้ายที่นี่เพียงลำพังได้ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังมาพร้อมกับราชาสวรรค์สองในสามองค์ที่อยู่ทางเหนือสุดจักรพรรดิหิมะและจักรพรรดิน้ำแข็ง เมื่อสิบปีที่แล้วนี่คือสิ่งที่เขาไม่กล้าแม้แต่จะคิด เพื่อก้าวไปข้างหน้าต่อไปหัวอีเฮาไม่ได้ถามจักรพรรดิน้ำแข็งและจักรพรรดิหิมะอีก เมื่อเขาไปถึงที่นั่นจักรพรรดิน้ำแข็งและหิมะจะเตือนเขาโดยธรรมชาติ เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างเป็นธรรมชาติในขณะนี้ดวงตาของหัวอีเฮาขยับเล็กน้อยและเขามองไปทางซ้ายไกล มีความผันผวนของชีวิตเกิดขึ้นที่นั่นและมีความผันแปรของชีวิตที่รุนแรงมาก มันคืออะไร การตรวจจับทางจิตของหัวอีเฮาครอบคลุมระยะทางโดยตรงและในไม่ช้าเขาก็เห็นสัตว์วิญญาณหลายตัว พวกมันคือหมีน้ำแข็งที่แข็งแกร่งมากหลายตัวหมีน้ำแข็งเหล่านี้มีขนาดยักษ์ย้ายสูงได้ถึงเจ็ดหรือแปดเมตร ร่างกายมีความแข็งแกร่งอย่างมากสัตว์วิญญาณมีขนที่เหมือนผีและมีพลังมหาศาล ยิ่งไปกว่านั้นพลังระเบิดของพวกมันแข็งแกร่งมาก และความเร็วในการวิ่งระยะสั้นของพวกมันเทียบได้ กับความเร็วของสัตว์วิญญาณประเภทโจมตีความว่องไว ในทุ่งน้ำแข็งนี้มีการดำรงอยู่ในระดับบนของห่วงโซ่ทางชีววิทยาด้วย มีหมีขั้วโลกทั้งหมดสี่ตัวที่นั่นโดยสามตัวโตเต็มวัยแล้ว และมีเพียงตัวเดียวที่เล็กกว่ายาวเพียงสามเมตรเท่านั้นและดูเหมือนลูกหมี หมีน้ำแข็งที่โตเต็มวัยมีการเพาะปอกลูกอย่างน้อย หนึ่งพัน ปีอย่าคิดว่าเพราะมันเป็นสัตว์วิญญาณพันปี จึงมีภัยคุกคามน้อยกว่าหมีอยู่ในทางเหนือสุดนี้เช่นเดียวกับหมีทองหม่นที่อยู่ในป่าชิงโต้ หมีน้ำแข็งระดับพันปีเทียบได้กับสัตว์วิญญาณอายุหมื่นปีธรรมดา แม้ว่าพวกเขาจะเทียบไม่ได้กับหมีทองหม่นในแง่ของพลังการต่อสู้แต่มีสัตว์วิญญาณเพียงไม่กี่ตัวที่กล้ายั่วยุพวกมัน ในเวลานี้หมีขั้วทั้งสี่ตัวนี้กำลังวิ่งไปหาฮัวอีเฮาด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ทันใดนั้นฮัวอีเฮารู้สึกหมดหนทางเพราะเขาจำลักษณะของหมีน้ำแข็งได้ สัตว์วิญญาณที่ทรงพลังจากทางเหนืออันไกลโพ้นนี้มีกลิ่นที่เฉียบคมมากเนื่องจากทางเหนืออันไกลโพ้นนี้ขาดอาหารมาโดยตลอด การรับรู้กลิ่นของพวกมันจึงมีพลังมากในระหว่างการวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง แม้จะอยู่ในระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรก็ยังได้กลิ่นของสิ่งมีชีวิตอื่นๆแน่นอนว่าพวกเขาค้นพบตัวเองและตั้งใจจะใช้ตัวเองเป็นอาหาร ฮัวอีเฮาไม่ได้วิ่งหนีเพราะในขณะที่เขาจำข้อมูลเกี่ยวกับหมีน้ำแข็งเขาก็นึกถึงบางสิ่งบางอย่างด้วย ตอนที่เขาเข้ารับการฝึกทหารเป็นรายบุคคลครูที่เชี่ยวชาญด้านอาหารเคยกล่าวไว้ว่าอุ้งเท้า ของหมีน้ำแข็งมีรสชาติดีที่สุดในบรรดาอุ้งเท้าหมีทั้งหมดเนื่องจากพวกมันอาศัยอยู่ทางเหนืออันไกลโพ้น และถูกอากาศหนาวเย็นทำให้อุ้งเท้าหมีของพวกเขาอบอ้วนมากผลิตด้วยกรรมวิธีพิเศษไม่เพียงแต่มีรสชาติดีเท่านั้น แต่ยังมีคุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกายมนุษย์อย่างมากอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นยาชูกำลังที่ยอดเยี่ยมสำหรับปรมาจารย์วิญญาณอีกด้วย แต่เนื่องจากความแข็งแกร่งของหมีน้ำแข็งจึงมีเพียงไม่กี่คนที่กล้าโจมตีพวกมัน พวกเขาอาศัยอยู่ในวงแหวนหลักของทางเหนือและความอยากอาหารของพวกเขาไม่เพียงพอ สำหรับปรมาจารย์วิญญาณที่จะมาตาย ดังนั้นอุ้งเท้าของหมีน้ำแข็งจึงมีราคาแพงมากในประเทศใดๆบนแผ่นดินใหญ่ นี่คือหมีขั้วโลกอาร์กติกสี่ตัวในเมื่อคุณต้องการใช้ฉันเป็นอาหารเดี๋ยวก่อนฉันจะไม่สุภาพ มาดูกันว่าใครจะกินใครได้ในที่สุด อย่าทำร้ายพวกเขาเสียงของจักรพรรดิน้ำแข็งและจักรพรรดิหิมะดังขึ้นแทบจะพร้อมเพรียงกัน ในทะเลแห่งจิตวิญญาณของฮัวอีเฮา มุมปากของฮัวอีเฮากระตุกและเขาก็ประท้วงทำไมพวกเขาได้รับอนุญาตให้เลี้ยงฉันเป็นอาหาร แต่ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้กินพวกมัน ประเด็นนี้คืออะไร จักรพรรดิน้ำแข็งตะคอกอย่างเย็นชาและพูดว่าถ้าคุณบอกว่าไม่ก็คือไม่ จำนวนสัตว์วิญญาณในภาคเหนืออันไกลโพ้นของเรานั้นมีไม่มากนักและหมีน้ำแข็งก็เป็นสายพันธุ์ที่หายากยิ่งกว่า หากหมีน้ำแข็งเหล่านี้เติบโตถึงระดับการเพาะปลูกที่มากขึ้น กว่าหมื่นปีแล้วแต่มันคือการต่อสู้หลักของสัตว์วิญญาณในแดนเหนืออันไกลโพ้น ฮัวอีเฮาพูดอย่างช่วยไม่ได้คุณต้องการปล่อยคลื่นอสูรด้วยหรือไม่คุณควรกำหนดเป้าหมายใคร จักรพรรดิน้ำแข็งพูดด้วยความโกรธคุณคิดอย่างไร คุณจะไม่จัดการกับคนเหล่านั้นจากอาณาจักรสุริยันจันทราหรือคุณทำเองได้ไหม ฮัวอีเฮาพูดด้วยความประหลาดใจอะไรนะคุณสามารถควบคุมหมีน้ำแข็งได้หรือไม่ จักรพรรดิน้ำแข็งยิ้มอย่างเย็นชาและไม่พูดอะไร แต่ความเย่อหยิ่งในดวงตาของเขาชัดเจน หมีน้ำแข็งทั้งสี่วิ่งเร็วมากและภายในระยะเวลาอันสั้นพวกมันก็ปรากฏตัวในสายตาของฮัวอีเฮ่า แม้ว่าหมีตัวนี้จะมีร่างกายที่แข็งแรงและมีแขนขาที่ได้รับการพัฒนามาอย่างดีแต่ก็มีจิตใจที่แข็งแกร่งมากเช่นกัน หมีน้ำแข็งที่โตเต็มวัยทั้งสามตัวแยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็วตัวที่สง่างามที่สุดวิ่งไปหาฮัวอีเฮ่าที่อยู่ตรงกลาง ส่วนอีกสองตัวเดินไปด้านข้างและตัวที่เล็กที่สุดตามหลังไปนี่ยังคงเป็นสถานการณ์ที่ถูกล้อม โดยธรรมชาติแล้วฮัวอีเฮ่าจะไม่รีบร้อนแต่เขารู้สึกสมเพชแอบอยู่ในใจช่างเป็นอุ้งเท้าหมีน้ำแข็งจริงๆโลกนี้อร่อย หมีน้ำแข็งตัวใหญ่และแข็งแกร่งเป็นคนแรกที่วิ่งเข้ามา เมื่อเห็นฮัวอีเฮ่ายืนอยู่ที่นั่นด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง และจักรพรรดิน้ำแข็งและหิมะทั้งสองที่อยู่ข้างหลังเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นมนุษย์สงบนิ่งเมื่อเผชิญหน้าพวกเขา